รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Highlight Thailand ครับ ทุกวันจันทร์เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้ครับ กับผมออกิรติเทพทันครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาในจังหวัดหนึ่งครับ ซึ่งเป็นจังหวัดอยู่ในที่ราบสูงของฝั่งภาคอีสานครับ จังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่นักท่องเที่ยวยังไม่ได้เยอะมาก แต่ผู้คนในเมืองนี้น่ารักมาก ผมใช้ใช้คำจำกัดความว่าจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่บริสุทธิ์มากครับ ผมกำลังพูดถึงจังหวัดชัยภูมิครับคุณผู้ชมครับ และจุดที่ผมยืนอยู่นี่นะครับนี่คืออนุสาวรีย์ครับของพญาภักดีชุมพลครับหรือว่าเจ้าพ่อพญาแลนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ก่อตั้งและเป็นผู้ที่สร้างเมืองชัยภูมินี้ขึ้นมาครับและเป็นผู้ที่ทำให้เราเห็นว่า เนี่ยถ้าเรามีความรักภักดีต่อประเทศชาติวันหนึ่งเราก็จะเจริญและมีความสุขแบบนี้ครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปทำความรู้จักกับจังหวัดชัยภูมิเขามีอะไรมากกว่าที่เราคิดเยอะครับต้องติดตามครับ คุณผู้ชมครับ Highlight Thailand วันนี้ครับเราเดินทางมาที่จังหวัดชัยภูมิครับเรามาในจังหวัดที่เรียกว่าเป็นจังหวัดที่เป็นที่สุดครับที่นี่มีเรื่องของวัฒนธรรมที่นี่มีเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวมากมายครับแล้ววันนี้ฮะรายการ Highlight Thailand ของเราครับได้รับเกียรติอย่างสูงสุดครับผมอยู่กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิครับท่านบรรยงมงคนิตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ
โอ้ขอบคุณมากครับท่านครับ ท่านรองครับอยากให้ท่านเล่าถึงประวัติจังหวัดชัยภูมิสักนิดหนึ่งฮะเพราะว่าเกี่ยวเนื่องไงกับท่านเจ้าพ่อพญาแลที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ เมื่อปี สองพันสามร้อยหกสิบ นะฮะ นายแลซึ่งเป็นข้าราชการในสำนักเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์
ครับ
ได้ข้ามแม่น้ำโขงเข้ามาปักหลักอยู่ในบริเวณแถบนี้
ครับ
ครั้งแรกปักหลักอยู่ที่ในเขตอำเภอสูงเนิน
ฮะ
จังหวัดนครราชสีมา
ครับ
นะครับ ต่อมาได้เคลื่อนย้ายขึ้นมาอยู่ในบริเวณใกล้เคียงนี้ ห่างจากจุดนี้ประมาณ หก กิโลเมตรนะครับ เป็นบ้านโนนน้ำขุ่นนะครับ นายแลได้ส่งบรรณาการไปให้เจ้าอนุวงศ์เป็นผ้าขาว
ครับ
เจ้าอนุวงศ์จึงเลื่อนฐานะนายแลเลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นขุนภักดีชุมพล
ครับ
นะครับต่อมาในบ้านโนนน้ำขุนนั้นแห้งแล้งกันดารนายแลก็เลย ย้ายมาอยู่บริเวณนี้บริเวณนี้เรียกว่าหนองปลาเท่านะครับ
ฮะ
หนองปลาเท่าเนี่ยนายแลได้มาปักหลักอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็จุดนี้ขึ้นตรงต่อเมืองนครราชสีมา
อืม
นายแลหรือขุนภักดีชุมพลได้ส่งบรรณาการเป็นทองคำไปยัง ไปถวายแด่สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม
ครับ
นะครับ สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามจึงได้ เลื่อน ยกฐานะนายแลเนี่ยให้เป็นจากขุนภักดีชุมพลเป็นพญาภักดีชุมพล แล้วให้จุดนี้เป็น เมืองชัยภูมินะครับ
เวลามันไม่เคยที่จะมัวรอใคร จะวิ่งเข้าหา
แต่ทีนี้ที่เที่ยวที่ติดอันดับโลกเลยตอนนี้โอ้โหเป็นไฮไลท์เลย
ครับ
ที่เที่ยวเราต้องมาเลยฮะ
ครับ
ทุ่งดอกกระเจียวเป็นยังไงครับ
ดอกกระเจียวเนี่ยจะบานในฤดูฝนตั้งแต่เดือนมิถุนากรกฎาและสิงหา
ครับ
ปีนี้ใช้คอนเซปต์งานว่าดอกกระเจียวดีใจที่ชัยภูมิ
ครับ
ทำไมดอกกระเจียวมาดีใจที่ชัยภูมิเพราะว่าดอกกระเจียวดีใจที่ เก้าเดือนที่หลับไหล และเก้าเดือนที่หลับไหลดอกดอกดอกกระเจียวจะไม่บานนะจะเริ่มบานเมื่อมิมิถุนา
ครับ
จะดีใจที่มีโอกาสได้บานเพียงสามเดือนเพื่อจะรับนักท่องเที่ยวนะครับดอกกระเจียวกำลังบานสะพรั่งเต็มที่ในเนื้อที่ประมาณร้อยกว่าไร่
เต็มที่ โอ้
นะครับในเขต
ย
อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม
ครับ
นอกจากนั้นผมเรียนอย่างนี้ฮะ จังหวัดชัยภูมิเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับสามของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
เป็นอันดับเจ็ดของประเทศไทย นะครับ เป็นจังหวัดที่มีอุทยานแห่งชาติสี่แห่งอุทยานแห่งชาติแห่งแรกที่ผมเรียนไปแล้วคืออุทยานแห่งชาติป่าหินงามซึ่งมีทุ่งดอกกระเจียว
ป่าหินงาม ครับ
อุทยานแห่งชาติที่สองคืออุทยานแห่งชาติ ตาดโตน ตาดโตนนี่มีน้ำตกตาดโตน
มีน้ำตกตาดโตนหิน
นะครับห่างจากจุดอำเภอเมืองนี้ประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะฮะแห่งที่สามเลยอุทยานแห่งชาติภูแลนคาจะมีมอหินขาวมอหินขาวเป็นเป็นเสาหินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านปีแห่งที่สี่คืออุทยานแห่งชาติไทรทองจะมีดอกกระเจียวสีขาวจะมีหน้าผาเรียกว่าผาหำหด
อ่าฮะ
ภาษาอีสานเนี่ยถ้าท่านไปยืนดูแล้วท่านจะรู้ว่าจะมีอาการยังไงนะครับแล้วก็มีน้ำตกไทรทอง
ครับ
นี่คือสี่อุทยานแห่งชาติของจังหวัดชัยภูมินะครับที่ที่ท่องเที่ยว นอกจากนั้นยังมีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว
โอ้โหนี่สวยมากสวยมากสวยมากทุ่งกำลังสวยมาก
ซึ่งมีทุ่งกำมัง ซึ่งมีทุ่งกำมัง ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถท่านท่านทรงเอาพันธุ์สัตว์ป่ามาปล่อยไว้
ครับ
หลากหลายชนิดนะครับ นอกจากนั้นยังมีเขื่อนจุฬาภรณ์อยู่ในเขตอำเภอคอนสารนะครับชัยภูมิยังมีผลิตภัณฑ์ที่สำคัญสำคัญคือผ้าไหม
โอ้ยดีดัง
ผ้าไหมผ้าไหมชัยภูมินี่ มีทั่วทุกอำเภอนะครับแต่ที่ที่ขึ้นชื่อคือที่อำเภอบ้านเข้านะครับ ลายผ้าไหมที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดชัยภูมิคือ ผ้าขั้นขอนารี เป็นลายที่สวยงามมากครับแล้วเดี๋ยวนี้ชัยภูมิจะมีเป็นผ้าเขียนเขียนทอง เขียนทองสวยมากภรรยาผมนี่ไปซื้อ <laughs> ไปซื้อมาประจำเลยนะครับ
ครับ
สวยงามสวยงามแล้วก็แต่งไปที่ไหนก็ อยากให้อยากให้นักท่องเที่ยวหากให้ประชาชนชาวไทยถ้าผ่านมาชัยภูมิแวะไปมาที่ชัยภูมิมาดูผ้าไหมของชัยภูมิซึ่งโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นี่คือจุดที่หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ที่สำคัญของชัยภูมิคือหม่ำ
โอ้โหอันนี้มัมชัยภูมิโอ้โหเปรี้ยวปากแล้ว
หม่ำ นอกจากนั้นชัยภูมิยังมีสินค้าอีกหลายอย่างเช่นข้าวเขาเรียกข้าวลืมผัวสมุนไพรเจียวกู่หลานที่อำเภอหนองบัวระเวมีอีกอีกมากมายครับ
ผมเองเนี่ยเป็นเด็กกรุงเทพถูกไหมครับผมก็ ชอบที่จังหวัดนี้เนื่องจากคุณแม่ก็พื้นเพอยู่จังหวัดนี้แล้ววันนี้
อืม
เรามองชัยภูมิเป็นยังไงรู้ป่ะครับหนึ่งคือเป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมที่แข็งแรงนะฮะสองคือที่เที่ยวทางธรรมชาติไม่ถูกรบกวนครับสามคือในเรื่องของที่เป็นเอกลักษณ์วัฒนธรรมของท้องถิ่นอยู่ครบและดังระดับโลกฮะสี่อาหารครับ ทั้งประเทศเจ็ดสิบกว่าจังหวัด มีที่นี่ที่เดียวครับที่เขาผลิตหมักโอ้โหแล้วรสชาติเขาเนี่ย ร้านไหนก็ได้ฮะร้านไหนก็ได้โอ้โหเด็ดจริงๆฮะเอาละวันนี้ครับต้องขอบคุณเป็นอย่างมากครับสำหรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินะครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับผมในวันนี้ครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละผมขออนุญาตครับไป เที่ยวต่อครับผมเพราะว่าทางนู้นรออยู่ครับผม
ครับเชิญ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 ครับ
ไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชมครับจากไหมเส้นเพียงแค่นี้นะฮะวันหนึ่งจะกลายเป็นงานขนาดนี้นะฮะนี่คือเป็นงานแบบฝีมือเลยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดชัยภูมิเพื่อมาคุยเรื่องนี้โดยเฉพาะครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านดาหวันไหมไทยนะครับโอ้โหร้านนี้ดังมากครับคุณผู้ชมและผ้าเต็มอย่างที่เห็นนี่เลยนะฮะขายกันทุกวันครับเดี๋ยวเรามาคุยกันหน่อยทำความรู้จักเพราะว่าจะได้เข้าใจว่าในชัยภูมินอกจากที่เที่ยวแล้วเนี่ยเรื่องของงานผลิตภัณฑ์ฝีมือแบบนี้เขาก็ไม่ไม่น้อยหน้าที่อื่นครับผมอยู่กับคุณไก่ครับคุณลลิตาแสนช่างครับสวัสดีครับ
ดีค่
พี่ไก่นะครับรบกวนหน่อยพี่พี่ไก่นี่คือไหม
ค่ะ ใช่
แล้วเขาเอาไปทำอะไรต่อ
อ่า ได้เส้นไหมเสร็จแล้วเราก็จะไปย้อม แล้วก็มาถอกเป็นผืนอย่างเนี้ยค่ะอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมินะคะ เราจะดังเป็นผ้าไหมมัดหมี่ค่ะ
ทีนี้มาดูนะครับแต่ละพื้นที่เขาจะมีลายที่เป็นของเขาเอง
ค่ะ
ของบ้านเข้าเป็นยังไงครับ
อ๋อ บ้านเข้าจะเป็นลายขอนาลีค่ะเป็นลายประจำจังหวัดชัยภูมิค่ะ
เป็นขอนาลี
ก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อหมี่ขั้นขอนาลีค่ะ
คำว่าขอนาลีมันคือส่วนไหนครับ
อ่า นี่ค่ะ นี่คือขอค่ะ ก็คือสมัยก่อนจะเป็นตะขออะค่ะ
อ๋อลาย
ค่ะแล้วก็จะเป็นขั้นขั้นก็คือทอสลับสีเป็นขั้นๆนะคะ เขาก็จะเรียกหมี่ขั้นขอนาลีใช่ค่ะ
แต่ผมว่าเห็นว่ามีประยุกต์
ค่ะ พอมาสมัยใหม่ก็จะมีการลงทองเข้าไปค่ะ ก็คือการใช้เกล็ดทองนะคะ ผสมผสมกาวก็จะเป็นพวกทองคำเปลวอะไรอย่างเนี้ยค่ะ แล้วก็จะมาเขียนเพ้นลงไปในเนื้อผ้าลายมัดหมี่อะค่ะ เพื่อเพิ่มมูลค่า
โอ้สวย ครับ
ใช่ค่ะ
ให้ดูกันชัดๆนะครับก็คือว่าเป็นผ้าทอปกติถูกไหมฮะทีนี้ก็จะมีการตรงนี้ทองไอ้นี่ทำจากอะไรนะ
เกล็ดทองผสมกาวจะเป็นพวกทองคำเปลวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผสมกาวตีตีตีมันจะมีสูตรนะคะตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อแล้วเขาก็มาเขียนลงไปในนี้
เขียนทีละเส้นเลยค่ะ ก็จะเอาใช่ค่ะ
ทีละเส้นเลยเหรอ
เอาใส่กลวยเขียนทีละเส้น
อ๋อก็คือก็คือเติมลวดลายลงไปนะฮะ
ใช่ค่ะจุดจุดจุดเหมือนแต่งหน้าเค้กอย่างเนี้ยค่ะ ลักษณะเดียวกัน
โอ้แล้วผืนหนึ่งเราใช้เวลาขนาดไหนนะครับคุณไก่
ก็ถ้าสมมุติว่าเก่งๆก็ได้วันละผืน แต่ถ้าเป็นทั่วๆไปก็สามวันผืนอย่างเนี้ยค่ะ มืออาชีพจะได้วันละผืนตัวเนี้ยค่ะ
เฉพาะเขียนลายป่ะ
ใช่ค่ะ เขียนลายไม่รวมทอค่ะ
ไม่รวมทอ
ถ้าทอผืนหนึ่งก็ใช้รวมๆหลายขั้นตอนผืนหนึ่งก็เกือบเดือน
Hey, I heard you are a wild one.
ผืนหนึ่งใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะฮะโอ้โหและลวดลายแบบนี้มีที่จังหวัดชัยภูมิครับที่บ้านเข้านะครับโอ้โหซักแล้วมันไม่เป็นไรนะฮะ
ซักไม่หลุดไม่ลอกรับประกันสิบปีค่ะ
วันนี้คนทั่วๆไปเนี่ย
ค่ะ
คนในพื้นที่บ้านเข้าเนี่ยเขายังสืบทอดเรื่องการทอไหมเพราะผืนหนึ่งมันใช้เวลานานเหลือเกิน
สมัยนี้เหรอคะ ค่อนข้างจะหายากค่ะ ส่วนใหญ่ก็เข้าไปทำงานที่กรุงเทพหมดแล้ว คนที่จะทออยู่เนี่ยอายุ หกสิบเจ็ด ปีขึ้นทั้งนั้นนะคะ
อืม
ค่ะ
คือวันนี้นะฮะ
นับวันก็จะหายากแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ
คือวันนี้ผมบอกคุณผู้ชมนะครับผมเป็นคนซื้อผ้าแล้วเก็บไม่ได้ซื้อไปใส่นะครับ
ค่ะ
ผ้าที่สวยๆที่ชอบซื้อเก็บผ้าขาวม้าผมยังเก็บเลย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปมันจะไม่มีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ เขาบอกว่าผ้าไหมมัดหมี่เนี่ย ก็คือใส่ไม่ซ้ำใคร มีผืนเดียวในโลก เพราะว่าทำแต่ละครั้งได้ไม่เหมือนเดิม
อ๋อ
ใช่ค่ะการย้อมสี การมัดลาย การทอ ต่อให้ลายเดียวกันแต่ว่าทำซ้ำกันอีกก็ได้ไม่เหมือนกันเขาก็เลยบอกว่ามีผืนเดียวในโลกซะส่วนใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเพราะมันเป็นงานทำมือหมด
ใช่ค่ะ handmade ใช่ค่ะอย่างสีอย่างอะไรเขาก็จะตวงมือหมดเลยชาวบ้านทำเป็นแบบวิถีชาวบ้านจริงๆใช่ค่ะ
ไม่ใช่เครื่องจักร เอาละ งั้นเดี๋ยวผมต้องรบกวนคุณไก่นะครับพาผมไปดู
ได้ค่ะ กลุ่มแม่บ้าน
เขากลุ่มแม่บ้านเขาสักนิดหนึ่ง
ได้ค่ะ
นะครับไปดูหน่อยว่าเออแม่บ้านได้ข่าวว่าสวยพริ้งว้า
ใช่ค่ะ
วเป็นไงดูกันหน่อยเผื่อเจอผ้าสวยๆได้ขอ
<chuckles>
ไปพี่ไก่เชิญครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวพาไปเชิญเลยค่ะ
Hey, I heard you are a wild one. Ooh, if I took you home, it'd be a home run. Show me how you do. I wanna shut down the club with you.
เมื่อกี้เราเห็นของร้านดาหวันไหมไทยแล้วใช่ไหมทีนี้เรามากันต่อไก่ผมมาด้านหลังอันนี้เป็นชุมชนแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้วิธีการทอผ้าไหมของอำเภอบ้านเข้าค่ะเนี่ยค่ะด้านหลังเนี่ยค่ะ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นหวัดดีครับแม่หวัดดีครับหวัดดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นะฮะก็เป็นผู้ใหญ่นะครับที่ทอผ้าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ทำกันปกติแต่วันนี้ผมขออนุญาตมารวมตัวกันเพื่อเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นและเข้าใจครับว่า กว่าที่เราจะเห็นผ้าไหมหนึ่งผืนเนี่ย ผ่านขั้นตอนการทำงานเยอะมาก
ใช่ค่ะกว่าจะได้หนึ่งผืนเนี่ยค่ะอันนี้แค่เราย่อส่วนมานะคะที่จริงจะมีหลายขั้นตอนกว่านี้ค่ะ
เอาง่ายๆเดี๋ยวเล่าเล่าเล่าด้วยเล่าอย่างนี้เลยนะครับพอเราได้ไหมมาปึ้งเรียบร้อยเราทำไงต่อ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะได้เส้นไหมมาเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็เอามาฟอกค่ะให้ได้สีที่ต้องการเสร็จแล้วก็เอามาคัดเส้นไหมนะคะเหมือนคุณแม่ที่เขากำลังเกาะเกาะเข้าไปดูดีกว่าค่ะ
เข้าไปดูกันดีกว่า นี่นะฮะก็คือพอได้ไหมมานี่นะฮะนี่มือหนึ่งของประเทศครับเดี๋ยวนี้นี่ผ้าทอแบบว่าได้รางวัลเลยนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมให้ดูเขาบอกว่าผมถามแม่แล้วเราชนะได้ยังไงอ๋อเขาดูความละเอียด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เป็นสีที่ผู้ใหญ่ชอบ
ตัวนี้ค่ะ
นี่นี่ในพื้นนี้เอามาหน่อยเอามาหน่อย
หยิบมาหน่อย
มาหน่อย นี่นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูเลย อันนี้เรียกว่าเอามาอวด นี่เข้ามาเลยนะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับ ผมคุยกับคุณแม่ นี่นี่มือหนึ่งมือหนึ่ง
นี่คุณแม่คนทอค่ะ
เขาบอกว่ารอยต่อ สม่ำเสมอหมดเลยนะฮะ สม่ำเสมอหมดเลยและสี สีจะเป็นแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ผ้าแบบนี้ เรามักจะเห็นท่านผู้หญิง ที่เราเห็นในทีวีส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ใส่ นะครับ เป็นผ้าที่มีราคาและเป็นผ้าที่ เรียกว่าทำยากหายากนี่ โอ้โหอันดับหนึ่งอ่ะเอาใส่รถตู้อ่ะไม่เกี่ยว <laughs> เอาเดี๋ยวไปดูกันต่อคุณไก่ วันนี้ผมพาให้คุณผู้ชมมาเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพและผ้าไหมที่ฝรั่งพูดถึงผ้าไหมที่ผู้ใหญ่พูดถึง
ค่ะ
ก็ที่เนี่ยฮะที่บ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิครับลวดลายเขามีความเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนครับนี่คือสิ่งที่เป็นตัวบ่งบอกความเป็นที่สุดของจังหวัดชัยภูมิครับถ้ามีโอกาสลองแวะมาฮะคุณผู้ชมครับนี่เดี๋ยวผมก็ต้องติดไม้ติดมือไปหน่อยโอ้โหลายเขียนทอง <laughs> มันโดนใจจริงๆวันนี้ขอบคุณพี่ไก่เป็นอย่างมากขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณแม่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
เนี่ยอีกหนึ่งไฮไลท์ครับ
Come stand up, get on the line, cause I'm a big baller. Me give you the light, I wanna hold you, cause you looking divine. Me gonna test you while you're bubbling pon the corner. I've been so lonely all this time.
อือหือของดีต้องแนะนำฮะนี่หม่ำเนื้อครับคุณผู้ชมครับผมอยู่ที่ร้าน หม่ำรสดีเลยนะครับนี่เจ้าของเจ้าของครับเนี่ยดูหม่ำฮะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมครับ อืมอร่อย ถ้าคนชอบทานเนื้อนะ คือหม่ำเนี่ยจะรสชาติใกล้เคียงกับไส้กรอกอีสานแต่ว่ามันจะเข้มข้นกว่าฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็ ถ้าพูดถึงชัยภูมิเนี่ยเต็มปาก ถ้าพูดถึงชัยภูมิเนี่ยต้องพูดถึงหม่ำโอ้โหเด็ดเป็นของฝากซื้อกลับถูกไหมแม่ <laughs> แม่
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้ก็แนะนำของฝากก่อนกลับกันนะฮะแต่ว่าผมยังไม่กลับเพราะว่าอาทิตย์หน้าฮะ ผมจะเที่ยวต่อที่จังหวัดชัยภูมิครับแล้วก็จะพาคุณผู้ชมไปดูอีกมุมหนึ่งเลยฮะโอ้โหห้ามพลาดเด็ดขาดครับจันทร์หน้า สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้กับรายการ Highlight Thailand ครับวันนี้ผมแล้วก็เจ้าของร้านลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไปเอาตังค์มา